ใน
ค่ะสวัสดีค่ะน้านายสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะน้าไหนค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะมาติดตามแนวทางความฝันกับน้าในอีกคือเก่าเนาะท่านผู้ชมเนาะรอบนี้น้าในเพิ่นสิฝันจั่งใดเดี๋ยวให้เพิ่นเว้าให้ฟังเนาะ
ครับ ครับ ความฝันมีว่าจั่งซี้ล่ะเด้อ ฝันว่าไป อั่น จับปลาขอนอยู่ อั่น นา ไปกับคนแบบหลายแรง มีแต่ผู้ชายหน้าตาดีดี มีแต่คนหล่อหล่อไปแบบหลาย ผู้ยามผู้หญิงก็ไปบ่หลายปานใดดอก
อืม
แต่ผู้ชายหลายกว่า มีแต่พวกวัยรุ่นพวกนักศึกษาประมาณ
ค่ะ
ปวส ปวช นี่ล่ะ
ค่ะ
จับปลากันแบบม่วน แต่ว่าผมจับได้ตัวใหญ่แรง จับปลานี่จับขึ้นมาตัวหนึ่งย้านมันหลุดก็เลยเอามือกุมไว้จั่งซี้
อืม
ปลาตัวตัวใหญ่แรงตัวหนึ่ง
ค่ะมือกอบขึ้น
ครับ มือกอบขึ้นไว้ย้านมันตก
ค่ะ
แต่ว่าปลาน่ะตัวใหญ่งาม
เป็นปลาคอน
แต่ว่าพวกเพิ่นนั่นแซวแซวกันอยู่ แต่เพิ่นบ่ได้จับปลานำ จักเพิ่นเฮ็ดหยังกัน ทั้งผู้หญิงผู้ชาย แต่ผู้ชายหลายกว่า บัดตานี้ก็ อั่น พอจับปลาแล้วปึ๊บ บัดตานี้ก็พอคราวก็ย่างไปทางหน้าใหม่ มันก็เป็นน้ำคล้ายคล้ายริมห้วย
อืม
คล้ายคล้ายร่องแต่หากมีไม้อยู่ตรงปากมัน
ค่ะ
แล้วพวกผู้ชายหลายหลายคนก็เล่นน้ำกัน แต่ว่า อั่น พากันเล่นน้ำมีแต่หนอนอิหยังคล้ายคล้ายขี้เงินเดือนน่ะ ตัวยาวยาวเหนียวเหนียวนั่น
เป็นนอน
มันก็จับติดมือติดขาข้อยเต็มติดขาผม
บ่แม่นปีน
บ่แม่นปลิงเป็นคล้ายคล้าย
บ่แม่นปิง
เป็นหนอนอิหยังจักอย่างที่เหนียวเหนียวนั่น
อ๋อ
ยาวยาวคล้ายคล้ายขี้เงินเดือนแต่บ่แม่นขี้เงินเดือน เหนียวติดมือติดหยัง ติดขาติดหยังขยะแขยงแรงในความฝันน่ะ
ติด เช็ดออกบ่
ก็แกะจนแกะไปก็เหนียวแกะออกแกะออกก็ติดนำขาแหน่ก็ แต่พวกพวกนั้นมันเล่นน้ำน่ะหมู่มันแต่เป็นแบบหลายในตัวมัน
อ๋อ
มันเป็นโตแนวใดน้าใน
ติดนำมือนำแขนนำขาน่ะ
เป็นโตแนวใด
เป็นตัวยาวๆบ่นะ
เป็นตัวยาวยาวสิเป็นเดือนก็บ่แม่น
อ๋อ
แต่ว่ามันหั้กเหนียว ขี้เงินเดือนมันบ่เหนียวเดะในความ
อืม
แม่น
แม่น
ฝันน่ะ
ค่ะ
มันเป็นเหนียวเหนียวมันมันจับมันติดคนติดคนเป็นปลิงก็บ่ได้ดอกซากตายบ่แม่นปลิงแต่เป็นอิหยังดอก
อื ม
แต่ว่าหากบ่แม่นจริง
บ่แม่น เป็นเหนียวเหนียวจับอยู่หั้นดึงออกดึงออก
คนไทยเพิ่นเอิ้นหยังหึขี้กระเดือนบ้านเฮานี่
ไส้เดือน
ไส้เดือน
เออ
ไส้เดือน
อืมบ่แม่น
แต่แต่
เป็นไส้เดือน
ไส้เดือน
แต่มันเหนียวก็ติด
แต่ว่าหันบ่แม่นไส้เดือน
แต่ว่าในในในความฝันว่ามันบ่แม่นไส้เดือน แต่มันหั้กเหนียวปลิงก็บ่แม่นแต่มันหั้กติดมือมันจับ มันจับขาจับหยังมันติด
โอ้ติดเบิดโตน้าในเลย
มันก็จับก็ดึงออกดึงออกก็ก็ผู้นั้นก็ดึงออกผู้นั้นก็เล่น เพราะว่าพวกนั้นมันบ่ย้านมันเฮ็ดแต่นำมันหลาย
ค่ะ
แต่ในความฝันเจ้าของก็ย้านดึงออกดึงออกเหนียวมือเขาก็
เป็นเป็นโตสีอะไรนะ
เป็นตัว อั่น สีขาวขาว ขาวขาวออกเหลืองเหลืองจักหน่อย ลางลางตัวก็สีสี อั่น ออก อั่น แดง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 อ่อนอ่อนแหน่จักหน่อย แดงอ่อนอ่อนน่ะหลายกว่า
อ๋อค่ะ
แบบหลายตัวยาวยาวประมาณนี้ล่ะประมาณนี้ล่ะ จับจับดึงออกดึงออกแต่บ่แม่นปลิงแต่มันเหนียวแต่มันคืออิหยังบ่รู้
อ๋อ
ค่ะ
แต่ก็บ่จักชื่อเนาะ
ก็บ่จักชื่อมันคือตัวอิหยัง
ค่ะ
บัดตานี้ผู้นั้นเพิ่นว่าเป็นหยังคือแกะบ่ออกจักเทื่อติดมือเจ้าหลายเติบแรงความฝันของผู้ชายวัยรุ่น
ค่ะ ค่ะ
ดึงออกดึงออกดึงออกพากันพวกมันก็ดึงออกคือกัน
อ๋อ
จากจับปลามามาเจอตัวนี้จักสิตีจั่งใดบ่รู้คือกันสิเป็นปลิงหรืออิหยังก็ ถ้าว่าปลิงก็มันก็บ่แม่นปลิงนะ
ที่สำคัญนี่ กับผู้ชายแล้วล่ะเนาะ
ค่ะ
ผู้ชายนั้นน่ะตีเป็นนั่นหยัง
นั่งอยู่นำกันนี่ล่ะเพิ่นก็เพิ่นก็เพิ่นก็แนมเบิ่งเพิ่นก็คือแกะบ่ออกเพิ่นว่า
แต่ว่า
แต่เจ้าของก็ขยะแขยงขี้เดียจเป็นตาย้านเบิดโล
อืม
มันติดนำมือนำขานำแขนมันสิเป็นปลิงก็บ่แม่นปลิงความฝันน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่มันหั้กเหนียวมันจับตัวจับมือเราจับขาเรานะ
หรือว่าสิเกี่ยวกับอายุนั้นไหน
เพราะว่าเกาะน้าใน
เพราะว่า
ก็บ่แน่ค่ะ
ก็ตอนนั้นไหนค่ะ
อืม
แต่ว่าน้าในนี่เพิ่นตีเลขแม่นเดะ
ค่ะ
แม่น
ก็อยากให้นั้นไหนตีให้เนาะ
ค่ะ
แต่ว่าว่านำว่า อั่น ตัวนี้ตีบ่เป็นสิตีตัวจับปลาน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเขาเจ้าก็อยู่หลายคนคือกัน
อืม
แต่ว่าจับปลาตีเป็นห้าเจ็ด เอ๊ย ห้า ห้าเจ็ดแปด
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 จ้ะ
ค่ะห้าเจ็ดแปด
มือก็ห้าปะ จับก็เจ็ดปลาก็แปด ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดแปดเนาะ
แม่น
ค่ะมือห้า
แต่ว่าหนอนหนอนที่เกาะนำโตน้าในนี่หนอนนี่หนอนนี่ตีเป็นหนึ่งก็ได้บ่
จับ
แม่นแม่นมันโตเป็นโตเป็นโตเป็น
น้าใน
เพราะว่าเป็น
โตตีเป็นหนึ่ง
เนาะ
ยาวเป็นเส้น
แม่น เป็นหนึ่งก็ได้ มันเป็นเส้นเป็นเส้นเป็นเส้น
หนึ่งหยังล่ะน้าในบาดนี้
อืม
ตีใส่ผู้ชายหลายหลายคนก็ตีหกแหล้วเนาะ หนึ่งหกหกหนึ่ง
หนึ่งหกโอ้ค่ะ
ค่ะ
หนึ่งหกเนาะ
หก ผู้ชายตีหกนะ
ค่ะ
หนึ่งหกแต่ก็บ่แน่อาจจะเกี่ยวแก่กับอายุน้าในเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเกาะน้าในน้าในนี่จักปีน้าใน
แต่ว่า อั่น พ.ศ. เกิด พ.ศ. สองพันยี่สิบห้า แต่ว่าในบัตรมันยี่สิบเจ็ด
อืม
สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า
เอาตามบัตรเลยเนาะ
เอาตามบัตรสองพันยี่สิบเจ็ด
สองห้าหนึ่งเจ็ดเนาะพศเกิด
ค่ะ
สองห้าหนึ่งเจ็ด
ทดสอบเกิดเนาะ
ค่ะ
สองห้า
อายุ
สอง สองห้า
ก็ก็บ่แน่เนาะนะในเนาะ
สองห้าสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด
ค่ะ
เพราะว่าก็มีหนึ่งติดเจ็ดเนาะ
ค่ะอายุจักปีน้าใน
อายุ อั่น ในบัตรมันก็สี่สิบเอ็ดปี
พศเกิดอายุนี่สี่สิบเอ็ดเนาะ
แม่น
สี่สิบเอ็ดปีเผื่อ เอฟ ซี เพิ่นมักอายุน้าในหรือว่าพศเกิดน้าในเนาะแต่ว่าตัวตีจากความฝันนี่ห้าเจ็ดแปดแล้วก็หนึ่งหกเนาะผีพอบ่มาหาอีกบ่น้าใน
บ่ บ่มาเฮ็ดเด้อล่ะ สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดเด้อ
สองห้าหนึ่งเจ็ด
พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด
สองเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
สองเจ็ด
เออ
โอ
แม่น
สองเจ็ด้
ค่ะค่ะค่ะ
บ่แม่นหนึ่งเจ็ด
สองเจ็ดนี่สี่สิบเอ็ดปีเนาะ
แม่น
สองห้าสองห้าสองเจ็ดโอ้ขออภัยเด้อน้าในอ่าสองห้าสองเจ็ด
ค่ะ
สี่สิบเอ็ดปีเนาะ
แม่น
ค่ะพี่พอกับมิซิลีเลย
บ่ บ่ได้มาเข้าฝันอิหยังมาแต่งวดก่อนพู้น
ค่ะค่ะ อืมค่ะ
งวดนี้ มันก็ยังบ่ทันได้ปานใด มันก็แต่วันที่หกหนึ่งเนาะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะเรื่องราวความฝันของน้านายจะมีหยังเพิ่มเพิ่มเติมบ่ค่ะ
บ่จ้ะมีส่ำนี้ล่ะจ้ะ
ค่ะขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเราได้รับชมรับฟังนำกันเนาะน้านายเนาะ
ค่ะ ขอบคุณค่
ค่ะขอบคุณค่
ค่ะขอบคุณค่
ะ
ะ
ะ
สำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของน้าในเนาะห้าเจ็ดแปดหนึ่งหกค่ะสองห้าสองเจ็ดเป็นพศเกิดเพิ่นเนาะอายุของน้าในสี่สิบเอ็ดปีค่ะฝันว่าเห็นหนอนเกาะโตค่ะท่านผู้ชมก็เลยตีตัวเลขเป็นห้าเจ็ดแปดนี่ฝันว่าจับปลาแล้วก็หนึ่งหกฝันเห็นผู้ชายเนาะแล้วก็อายุเพิ่นนี่อาจจะเกี่ยวแก่กับที่หนอนเกาะโตเพิ่นเนาะเพิ่นก็เลยว่าเอาอายุเพิ่นกันไว้นำสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากช่องเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจ่าป้อค่ะถ้ามีตัวเลขเรื่องราวความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าค่ะแต่อย่าฟ้าวไปไสเนาะท่านผู้ชมมื้อนี้จ่าป้อมีของดีมาฝากค่ะเป็นหนวดสีผึ้งน้องช้างค่ะไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมไปค่ะค่ะหลวงปู่
อ่าเจริญเจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีผึ้งน้องช้างและก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมาคือการไอ้ปลุกเสกออกมานี่สำหรับน้องสร้างนวดสร้างหรือเกี่ยวกับสร้างนี่คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจอ่าเป็นเมตตามหานิยมอ่าไปไสมาไสกษัตริย์วิธีไปบูชเทวดาคนรักสมรักษาคนให้เกียรติสร้างแต่ว่าผู้ใดนำไปบูชาพวกค้าขายอ่าหรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในของบริบาลในเฮือนถือเป็นสิ่งมงคลอันสูงสุดคือน้ำสร้างส่วนเส้นผมแม่ธรณีบางของถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณีบางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลงมันจะมีตัวผู้กับตัวแม่อ่าอยู่ในเอ่อตัวนี้ที่เฮ็ดไม่นี่มันครบสูตรอันนี้ไปใส่มาใส่ก็แนะนำว่าหลงแล้วหลงก็ไม่หลงในทิศทางหลงในสัพคนคือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์มีโชคมีลาภมันคำสู้มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้วรู้สึกว่าผู้ใดมากว่าดีขึ้นบ่ทุกอย่างค้าขายบ่ดีก็ดีเออไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถูกอ่าเขาก็เงิดอยู่ว่ามันเป็นอำนาจมาได้แบบใดเนี่ยส่วนมากอ่าหลวงปู่หรืออาตมานี่จะเน้นไปทางโชคลาภค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรืองประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งอย่างอ่าเออคือสร้างเป็นสีสัตว์สีมีชีวิตคนกูป่ากูเมืองเมืองพระมหากษัตริย์ใดก็ใส่สร้างต้องใส่สร้างในการออกรบออกศึกส่วนมากเขาเลยถือตำนำหน้ามานับแต่ขี่มันเขาบ่เอานอกหันดีเบิดอ่าว่าว่าจะขนสร้างอ่าหนังสร้างประกับสร้างอันนี้ที่รามาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีผึ่งผึ่งตัวนี้คือน้ำมันสร้างตกมันได้มาจากลูกลูกคนเลี้ยงสร้างอยู่สีเอ่ออยู่จังหวัดสุรินทร์กับอันนี้เป็นนวดไอ้ผสมเสร็จของงาสร้างแล้วก็พวกหนังสร้างนองสร้างร่วมกันคือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญสร้างสลอกศาลาสร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไปก็รู้สึกว่าเสาคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของช้าง คือพลังช้างทุกอย่างมันช้างมันเป็นสัตว์ใหญ่ อ่าสัตว์คุณทั่วประเทศต้องใช้ช้าง
ค่ะ
พระเจ้าอยู่บาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์มันก็ใช้ช้าง ก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องรางถือว่าเป็นเครื่องรางของขลังให้ญาติโยมไป
สา
สาธ
ธุสาธุค่ะ
ุ
ค่ะท่านผู้ชมจ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านค่ะ เป็นหนวดสีเผิงน้องช้างค่ะ จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม หนวดเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเป็นหนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะ ใส่ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชมดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะว่ามีมวลสารอิหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะทางด้านในนี่ของหนวดนี่จะมีเส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชมที่เห็นเป็นเส้นๆอยู่นี่เนาะค่ะเนาะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมันช้างตกมันเนาะค่ะเนาะน่องช้างค่ะหนังช้างค่ะท่านผู้ชมใส่ปลุกเสกใส่มวลสารทั้งสามอย่างสี่อย่างนี่ปลุกเสกร่วมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะได้ออกมาเป็นหนวดสีเผิงน่องช้างค่ะใส่ในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะใส่ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชมผู้ใดดวงตกดวงกำลังตกตกเฮ็ดอิหยังก็บ่พอสิได้บ่พอสิดีก็สามารถเอาตัวนี้ไปซอยได้ค่ะท่านผู้ชมในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเอาหนวดสีเผิงน้องช้างนี่ไปใส่ค่ะในการเจรจาในเรื่องหนุนดวงค่ะผู้ใดค้าขายบ่ดีลูกค้าบ่ค่อยเข้าร้านก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะเพราะว่าเป็นหนวดเมตตามหาเสน่ห์เว้ากับไผกับผู้นั้นฮักผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเจรจากับผู้ใดก็เพิ่นได้ยินเสียงเราเว้านี่เพิ่นก็เกิดความเมตตาสงสารเมตตาฮักค่ะนิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะในเรื่องหนุนดวงเปิดดวงค่ะท่านผู้ชมตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมซอยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะโทรมาเลยค่ะท่านผู้ชมเบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ